สวัสดีค่ะ ผู้ติดตามช่องชาวบ้านตาดำๆทุกท่าน วันนี้วันที่ 8 มีนาคม 63 นะคะ เป็นวันอาทิตย์ เวลาขณะนี้เป็นเวลาประมาณ 15:35 น.นะคะ วันนี้ จะมาพยากรณ์อากาศนะคะ แต่วันนี้จะไม่ได้มาพยากรณ์ฝนนะคะ เนื่องจากฝนน่าจะเริ่มลดน้อยลงแล้วนะคะสำหรับในประเทศไทย แต่วันนี้จะมาพยากรณ์อุณหภูมิค่ะ จังหวัดไหนพื้นที่ไหนของประเทศไทยที่จะมีอุณหภูมิสูงสุดในระหว่างวันที่ 8-9 มีนาคม 63 นี้นะคะ เดี๋ยวแอดมินจะไล่ให้ดูทีละจังหวัดเลยนะคะ ว่าแต่ละจังหวัดอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ เริ่มแรกนะคะ ก่อนที่จะไปดูอุณหภูมิ เดี๋ยวจะพาไปดูเรดาร์ฝนก่อนนะคะ เป็นเรดาร์ฝนณเวลา 15:30 น.ของวันอาทิตย์ที่ 8 มีนาคมนะคะ จะไปเช็คกันหน่อยว่าตอนนี้มีฝนตกอยู่ที่ไหนบ้างนะคะ ในโซนที่น่าจะมีฝนตกก็คือบริเวณที่ขึ้นสีน้ำเงินหรือสีเขียวนะคะ อาจจะมีฝนตกได้ เดี๋ยวเราจะไปซูมดูกันค่ะ เริ่มกันที่ภาคใต้ก่อนนะคะ ภาคใต้ มีจุดสีน้ำเงินเล็กๆจิ๊ดๆนะคะ นิดหน่อย แล้วก็ตรงนี้ตกแน่นอนค่ะ บ้านหัวควรค่ะ บ้านหัวควร สีเหลืองแบบนี้คือค่อนข้างจะตกนะคะ ตกแน่นอน แต่เป็นบริเวณเล็กๆนะคะ บ้านหัวควร บ้านใสใหญ่ค่ะ แล้วก็แถบที่เป็นสีน้ำเงิน สีม่วงๆอันนี้อาจจะเป็นฝนหรืออาจจะเป็นแค่เมฆครึ้มนะคะ ถ้าใครอยู่บริเวณชะอวดพัทลุง ระโนด ฝนตกหรือไม่ตกตอนเวลา 15:30 น.แจ้งไว้ที่คอมเมนต์ด้วยนะคะ แล้วก็ภาคใต้ที่กำลังตกตอนนี้ก็คือที่พังงา ภูเก็ต แล้วก็ท้ายเหมืองนะคะ ภูเก็ต สีเหลืองเขียวแบบนี้ตกอยู่นะคะ ที่บ้านท้ายเหมือง บ้านโคกลอย คาไล พังงาแถบไหน ตะกั่วทุ่งนะคะ ตะกั่วทุ่ง บ้านเนินหินสามก้อนค่ะ กำลังตกอยู่นะคะ ตอนบ่าย 3:30 แล้วก็แถบบ้านในวังนะคะ บางพื้นที่ก็ไม่ขึ้นนะคะแอดมินก็เลยไม่รู้ว่า มันอยู่บริเวณไหนนะคะ แต่ว่าก็อยู่แถวกระบี่นะคะ พังงา กระบี่พังงาแถบนี้นะคะ มีฝนตกอยู่ แล้วก็มีแถบโซนสุราษฎร์นะคะ สุราษฎร์ อันนี้ไม่ขึ้นชื่อบ้านนะคะ เลยไม่แน่ใจว่าอยู่แถวอำเภออะไร ไล่ขึ้นไป ก็มีเมฆฝนเล็กน้อยนะคะ ชุมพร แล้วก็ขึ้นไปถึงหัวหิน ไม่มีนะคะ ไม่มีฝน ราชบุรีไม่มีฝนค่ะ แล้วก็ไปที่สมุทรปราการกรุงเทพไม่มีฝนนะคะ ปากเกร็ดนนทบุรีนี่อาจจะมีนะคะ มีสีแบบนี้ นครหลวงท่าเรือบางปะอิน หนองแซง มีฝนหรือว่ามีเมฆนะคะ ลักษณะแบบนี้ แล้วก็ไปดูภาคตะวันออก ตรงนี้มีฝนอยู่ที่ปลวกแดงนะคะ แล้วก็ภาษาอังกฤษคืออะไร มาบยางพาน บ้านมาบสันสุข อะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าอ่านผิดขออภัยนะคะ กำลังมีฝนตกอยู่ แถบพัทยามีเมฆเล็กน้อยนะคะ หรือว่ามีฝนตก แล้วก็หนองใหญ่ แถบนี้น่าจะมีฝนตกอยู่นะคะ หนองรั้ว ไม่แน่ใจว่าอ่านว่าอะไรนะคะ แล้วก็แถวพนัสนิคม พนมสารคาม อาจจะมีเล็กน้อยนะคะ มีแถวอยุธยา นครหลวงท่าเรือ สระบุรีบางปะอินค่ะ มี ตรงนี้สีเขียวน่าจะตกเล็กน้อยนะคะ แถวบ้านเลิศนิมิตร ใกล้ๆกับ น่าจะอยู่ในโซนนครราชสีมานะคะ ที่นางรอง โนนดินแดงนิดหน่อยนะคะ แถวอุบลไม่มีนะคะ ยโสธรอำนาจเจริญไม่มี แถบที่เป็นเส้นๆอันนี้นะคะ อาจจะมีฝนบ้างนะคะ บ้านเต่างอย บ้านดงน้อย บ้านหนองโพ บ้านคำเตย มีฝนตกอยู่ไหมคะ ช่วงบ่ายสามครึ่งของวันอาทิตย์ที่ 8 มีนา ศรีสงคราม บ้านคำไฮ บ้านดอนดู่ บ้านไผ่ล้อม บ้านโพนงาม แล้วก็ตรงนี้สีเขียวแบบนี้น่าจะตกแน่นอนนะคะ บ้านอะไร มันจะอยู่ใกล้ๆกับบ้านดง แสนสุขบ้านห้วยแสงค่ะ มันอยู่ระหว่างทางตรงนี้ มีเมฆมีฝนนิดๆหน่อยๆนะคะ กระจายตัวจะไม่เยอะเหมือนช่วงวันที่ 3 4 5 6 ที่มีพายุเข้าแล้วนะคะ ถือว่าเป็น ฝนหลงละกันบ้านคำว่าทองนะคะ มีฝนตกเล็กน้อย แถวเพชรบูรณ์หล่มสัก ภูเรือ พิษณุโลก ไม่ตกนะคะ อุตรดิตถ์ สวรรคโลก สุโขทัย น่าน เชียงรายก็ไม่ตกนะคะ ท่าขี้เหล็กก็ไม่ตก เชียงใหม่ ลำปาง แม่แจ่ม อมก๋อยก็ไม่ตกนะคะ ตาก แม่สอดก็ไม่ตกค่ะ กำแพงเพชรก็ไม่ตกนะคะ อุทัยธานี นครสวรรค์ ทองผาภูมิ หันคาก็ไม่ตกนะคะ กาญจนบุรี ไทรโยค ไม่ตกค่ะ ตรงนี้แถวบางเลน ถึงกำแพงแสนนะคะ อาจจะมีตกหรือว่าอาจจะมีครึ้มฟ้าครึ้มฝนบ้างนะคะ จบดูเรดาร์สภาพอากาศช่วงบ่าย 3:30 นะคะ ของวันอาทิตย์ เดี๋ยวเราจะเริ่มเข้าไปดูอุณหภูมินะคะ อุณหภูมิของวันที่ 8-9 มีนาคม จะร้อนขนาดไหนนะคะ จะถึง 40 องศาหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันค่ะ นี่คือพยากรณ์อากาศอุณหภูมิของประเทศไทยนะ ใครที่ไม่ได้กดดูเต็มจอ ให้กดดูเต็มจอตอนนี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ YouTube เพราะว่าถ้าไม่กดเต็มจอก็จะไม่เห็นแถบวันที่และแถบเวลาที่อยู่ด้านล่างหน้าจอสุดนะคะ จะต้องให้ ขึ้นเต็มจอของโทรศัพท์มือถือของท่านเลยนะคะ มาดูแถบด้านล่างกันก่อนนะคะ ตัวเลขที่เป็นอยู่ในพื้นสีเหลืองนะคะ ก็คือตัวเลขเวลา แล้วก็ถัดลงมาก็คือแถบวันที่นะคะ วันอาทิตย์ที่ 8 วันจันทร์ที่ 9 แล้วก็แถบล่างสุดคือแถบสีที่บอกอุณหภูมิของเวลาขณะนั้นนะคะ อุณหภูมิ สูงสุดที่วัดได้ก็คือ 40 องศา ก็จะเป็นสีแดงแบบแดงเลือดหมูเลยนะคะ แดงเข้มๆเลย รองลงมาสีส้มๆหน่อยก็จะอยู่ที่ประมาณ 30 องศานะคะ ถ้าสีเหลืองก็อยู่ที่ประมาณ 20 องศา สีเขียวเหลืองก็จะ 10 องศาค่ะ แล้วก็สีน้ำเงินก็จะต่ำกว่า 0 องศาไปนะคะ ซึ่งไม่มีแน่นอนนะคะ ประเทศไทย ช่วงนี้ไม่น่าจะมีนะคะ เดี๋ยวเราจะดู ที่เวลาเที่ยงของวันอาทิตย์ที่ 8 มีนาคมนะคะ ย้อนไปดูก่อนนะคะ ว่าตอนเที่ยง ดูคร่าวๆแบบไม่ซูมนะคะ ที่ไหนอุณหภูมิเท่าไหร่บ้าง สังเกตได้ว่า ส่วนใหญ่จะเป็นสีแดงเลือดหมูเลยนะคะ คืออุณหภูมิจะ 30 องศา ทั้งหมดเลยทั้งประเทศเลยนะคะ ที่นครศรีธรรมราช 33 นะคะ ช่วงเที่ยง ยะลา 35 หาดใหญ่ 31 ตรัง 32 อุณหภูมิเป็นองศาเซลเซียสนะคะ ภูเก็ต 31 สุราษฎร์ธานี 33 ประจวบ 32 กรุงเทพมหานคร 37 นะคะ กรุงเทพค่อนข้างร้อนเลยนะคะ ระยอง 31 จันทบุรี 30 นะคะ สระแก้ว 35 อยุธยา 32 นครสวรรค์ 37 แถบโซนนี้นะคะ แถบภาคกลางจะค่อนข้างเข้มที่สุดเลยนะคะ ดูแล้ว ให้สังเกตบริเวณนี้ไว้ว่าอาจจะเป็นจุดที่ร้อนที่สุดของประเทศไทยนะคะ นครสวรรค์ 37 พิษณุโลก 36 มีทองผาภูมินะคะ 29 แถบที่ใกล้ชายแดนนี่ค่อนข้างอุณหภูมิจะต่ำนะคะ อาจจะเพราะอยู่ในโซนป่าโซนเขานะคะ อุ้มผาง 27 แม่สออุตรดิตถ์ 37 อมก๋อย 30 เชียงใหม่ 34 เชียงราย 32 อุดรธานี 32 ขอนแก่น 35 สุรินทร์ 35 นครราชสีมา 37 อุบล 35 มุกดาหาร 35 เลย 34 ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะไปดูที่เวลา ที่น่าจะร้อนที่สุดของวันนี้นะคะ ประมาณ 15 นาฬิกา 15 นาฬิกา รู้สึกเหมือนมันจะเข้มขึ้นเห็นไหมคะ รู้สึกว่ามันจะเข้มขึ้นกว่าตอนเที่ยงอีกนะคะ ไล่ดูจากภาคใต้ขึ้นมาก่อน ใครจำอุณหภูมิตอนเที่ยงได้บ้างคะ แอดมินจำไม่ได้แล้วนะ เดี๋ยวย้อนไปดูนะคะ ตอนนี้เวลาบ่าย 3 โมงของวันอาทิตย์ที่ 8 มีนาคม ยะลา 33 หาดใหญ่ 35 นครศรีธรรมราช 31 ตรัง 37 สุราษฎร์ 33 ภูเก็ต 30 ประจวบ 31 นะคะ กรุงเทพ 36 อยุธยา นี่ค่ะ โซนที่ น่าจะร้อนที่สุดคือโซนนี้นะคะ เป็นแดงเข้มมากนะคะ จุดที่ร้อนที่สุดตอนนี้อุณหภูมิที่เจอก็คือ 40 องศานะคะ รองลงมาก็คือ 39 จะอยู่ที่กาญจนบุรี 39 ห้วยกระเจา 40 อยุธยา 39 องศานะคะ วงเวียนสระแก้ว 39 หันคา 40 องศา อุทัยธานี 38 ลานสัก 39 นครสวรรค์ 39 ค่ะ ก็ไปดูข้างบนหน่อย พิษณุโลก 37 นะคะ สุโขทัย 38 อุตรดิตถ์ 38 ค่ะ ตาก 37 ถ้ามาดูแถบชายแดนก็อุณหภูมิจะต่ำลงมาหน่อยนะคะ แม่สอด 35 อุ้มผาง 32 ร้อนมากค่ะ ขณะที่กำลังทำคลิปอยู่ก็ร้อนมากเลยนะคะ แม่ฮ่องสอน 32 เชียงใหม่ 35 เชียงราย 34 แพร่ 37 น่าน 36 เลย 34 เพชรบูรณ์ 34 บำเหน็จนรงค์ 35 อุดรธานี 33 ขอนแก่น 36 กาฬสินธุ์ 36 สกลนคร 33 มุกดาหาร 35 อำนาจเจริญ 35 ยโสธร 35 อุบลราชธานี 35 นะคะ ศรีสะเกษ 35 สุรินทร์ 36 บุรีรัมย์ 36 นางรอง 36 สระแก้ว 34 ปราจีนบุรี 36 นะคะ ตราด 32 จันทบุรี 30 ระยอง 31 พัทยา 30 ชลบุรี 32 นะคะ แล้วก็กรุงเทพ 36 ค่ะ อุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ 40 องศานะคะ 39-40 นะคะ ร้อนมากนะคะ เดี๋ยวจะไปดูช่วงเวลากลางคืนกันบ้างนะคะ ว่ายังจะร้อนอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่าเข้าสู่ช่วงดึกของวันอาทิตย์ที่ 8 มีนาคมนะคะ สีมันจะเริ่มอ่อนลงแล้วนะคะ สีแดงเข้มเลือดหมูก็จะน้อยลงแล้วนะคะ ก็จะเหลือประมาณสีเหลืองสีส้มนะคะ ก็คืออุณหภูมิอยู่ที่ 20-30 องศานะคะ อุณหภูมิส่วนใหญ่จะอยู่ที่ 20 กว่าองศานะคะ ภาคใต้ก็อยู่ที่ 20 26 27 นะคะ กรุงเทพ 28 พิษณุโลก 28 นะคะ เดี๋ยวเราจะหากันว่าขนาดเป็นช่วงกลางคืนแล้วเนี่ยร้อนสุดยังอยู่ที่ไหนนะคะ โซนที่กลางวันร้อนที่สุดกลางคืนจะอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ อยุธยา 28 ห้วยกระเจา 29 กาญจนบุรี 29 ราชบุรี 29 อุทัยธานี 28 นครสวรรค์ 29 หันคา 29 ค่ะ พิจิตร 27 นะคะ อันนี้คือตอน 4 ทุ่มของวันอาทิตย์ที่ 8 นะคะ พิษณุโลก 28 สุโขทัย 31 อุตรดิตถ์ 30 โอ้ สูงสุดน่าจะเป็น 31 องศาเซลเซียสนะคะ ที่สุโขทัย แล้วก็สวรรคโลกนะคะ รองลงมาคืออุตรดิตถ์ค่ะ 31 30 30 31 องศาเซลเซียส นี่คือช่วงกลางคืนนะคะ นี่ 4 ทุ่มแล้วนะคะ ยังร้อนขนาดนี้ อุ้มผาง 19 องศา น่าจะต่ำสุดนะคะ แม่สอด 25 อมก๋อย 20 แถบภาคเหนือก็จะเย็นเป็นธรรมดานะคะ อุณหภูมิจะต่ำ น่าน 27 ส่วนใหญ่ก็จะ 25 ขึ้นทั้งนั้นนะคะ ถึงว่าแม้ว่าจะเป็นกลางคืนแล้ว ขอนแก่น 27 บุรีรัมย์ 28 สระแก้ว 28 ค่ะ แถวภาคตะวันออกจันทบุรี 25 ระยอง 27 ชลบุรี 27 นะคะ ฉะเชิงเทรา 29 สมุทรปราการ 29 สมุทรสาคร 28 ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันต่อนะคะ จาก 4 ทุ่ม ไปถึงช่วงที่น่าจะมีอากาศเย็นที่สุดนะคะ ประมาณตี 3 ละกัน สังเกตว่าจะเริ่มเป็นสีเหลืองส้มมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีโซนภาคเหนือนะคะ ที่มีสีเขียวนิดนึงก็คืออุณหภูมิน่าจะต่ำกว่า 20 องศาแล้วนะคะ แต่ว่าที่น่าสังเกตก็คืออุณหภูมิในทะเลนะคะ สังเกตว่าในช่วงกลางคืนแบบนี้อุณหภูมิในทะเลกลับสูงกว่าอุณหภูมิบนภาคพื้นดินนะคะ แต่ในขณะที่กลางวัน เดี๋ยวเราจะสังเกตอีกทีนะคะ กลางวันอุณหภูมิในทะเลจะต่ำกว่าอุณหภูมิบนพื้นดินค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันที่วันจันทร์ที่ 9 มีนาคมนะคะ ว่าอุณหภูมิที่เวลา 15 นาฬิกาจะร้อนขึ้นหรือเปล่านะคะ ค่ะ นี่ตี 5นะคะ 6 โมงเช้า 7 โมงเช้า 8 โมง โอ้โห พอเริ่ม 9 โมงเท่านั้นค่ะ สีแดงเข้มกลับมาอีกแล้วนะคะ ร้อนตั้งแต่ 9 โมงเช้าเลยนะคะ นคร 30 องศา ชุมพร 31 องศา กรุงเทพ 33 องศา พิษณุโลก 32 เชียงใหม่ 29 ขอนแก่น 32 นครราชสีมา 33 นะคะ นี่คือแค่ 9 โมงนะคะ เดี๋ยวไปดูเวลาที่ร้อนที่สุดกันค่ะ นี่เข้าเที่ยงแล้วนะคะ สีเริ่มเปลี่ยนแล้วค่ะ แดงขึ้นอีกแล้วนะคะ นครศรีธรรมราช 32 นะคะ ชุมพร 36 กรุงเทพ 37 นครราชสีมา 38 ขอนแก่น 37 พิษณุโลก 37 นะคะ แล้วก็เชียงใหม่ 34 ค่ะ จะไปดูที่ 15 นาฬิกา เดี๋ยวเราจะไปซูมดูกันว่าอุณหภูมิจะอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ โซนที่ร้อนที่สุดของประเทศไทย เล็งมาที่นี่เลยนะคะ ที่เดิม สูงสุดคือ 40 องศานะคะ เริ่มตั้งแต่เพชรบุรี 36 สวนผึ้ง 38 ราชบุรี 40 กาญจนบุรี 39 ค่ะ 38 วงเวียนสระแก้ว 39 หันคา 39 อุทัยธานี 38 ลานสัก 39 นครสวรรค์ 38 พิจิตร 36 พิษณุโลก 37 ตาก 38 นะคะ อันนี้คือเวลา 15 นาฬิกาของวันจันทร์ที่ 9 มีนาคมนะคะ สุโขทัย 38 สวรรคโลก 38 อุตรดิตถ์ 38 ค่ะ ยังร้อนเหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็เป็นจุดเดิมด้วยค่ะ ที่ร้อนที่สุดนะคะ เดี๋ยวจะไปดูภาคใต้กันบ้าง 15 นาฬิกาของวันจันทร์ที่ 9 36 นะคะ ที่ยะลา หาดใหญ่ 32 ตรัง 32 สุราษฎร์ 34 ภูเก็ต 31 ประจวบ 32 หัวหิน 33 ค่ะ ระยอง 32 จันทบุรี 31 สระแก้ว 36 นะคะ โซนเข้มๆนี่ก็จะใกล้ 40 แล้วนะคะ อุณหภูมิจะใกล้ 40 คือ 35 ขึ้นไป คอนบุรี 38 นางรอง 37 สุรินทร์ 36 ขุขันธ์ 36 ค่ะ อุบล 37 มุกดาหาร 36 ค่ะ 30 แบบนี้ก็คือร้อนตับแตกเหมือนกันนะคะ ร้อยเอ็ด 36 กาฬสินธุ์ 37 สกลนคร 30 ค่ะ สกลนคร แถวบ้านธาตุนาว่าค่อนข้างจะอุณหภูมิต่ำนะคะ ไม่แน่ใจว่ามีฝนหรือเปล่าช่วงนี้ บ้านดงสวรรค์ 35 อุดรธานี 33 ชุมแพ 34 น้ำโสม 35 เชียงคาน 36 เลย 35 ค่ะ เพชรบูรณ์ 35 หล่มสัก 35 แพร่ 36 น่าน 35 พะเยา 35 ค่ะ ลำปาง 36 นี่คือภาคเหนือนะคะ ภาคเหนืออุณหภูมิไม่ต่างกับภาคใต้เลยนะคะ เหมือนจะร้อนกว่าภาคใต้ด้วยนะคะ เชียงใหม่ 34 อมก๋อย 31 นะคะ แม่แจ่ม 27 ขุนยวม 27 แม่ฮ่องสอน 27 ค่ะ อุณหภูมิที่ต่ำสุดน่าจะอยู่ที่ 27 องศานะคะ สูงสุดก็คือ 40 องศาค่ะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะ ไปไหนพกร่มทากันแดดไปด้วยนะคะ อากาศร้อนขนาดนี้นะคะ เป็นห่วงว่าจะเป็นลมเอาได้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อนะคะ จนถึงเที่ยงคืนค่ะ พอช่วงเย็นก็จะเริ่มเย็นขึ้นแล้วนะคะ อุณหภูมิจะลดลงมาที่ 20 กว่าองศา แล้วก็มีบางส่วนที่ 30 กว่าองศานะคะ อย่างกรุงเทพก็ยัง 37 ชุมพร 35 อยู่พิษณุโลก 38 นะคะ อันนี้เวลา 21 22 นาฬิกานะคะ กรุงเทพลดลงมาที่ 28 ค่ะ ชุมพร 27 นครศรีธรรมราช 27 อุณหภูมิเริ่มน้อยลงแล้ว แล้วก็จะสังเกตได้ว่าแถบโซนที่ติดกับพม่าอุณหภูมิจะต่ำที่สุดนะคะ ส่วนโซนกลางประเทศนี่ก็จะร้อนนะคะ พิษณุโลกยังคง 28 นะคะ นครราชสีมา 28 ขอนแก่น 27 เชียงราย 23 เชียงใหม่ 28 ขอนแก่น อุบล 30 ค่ะ อุณหภูมิก็ยังร้อนอยู่นะคะ เดี๋ยวจะซูมให้ดูสักนิดนึง โซนที่กลางวัน 40 กลางคืน 30 นะคะ 30 29 31 อุทัยธานี 31 ลานสัก 32 ก็ยังถือว่าร้อนอยู่นะคะ อันนี้คือกลางคืนนะคะ 32 องศานี่น่าจะสูงที่สุดของกลางคืนแล้วค่ะ เดี๋ยวไปดูช่วงตีหนึ่งค่ะ ตีหนึ่งก็ส่วนใหญ่จะต่ำกว่า 30 องศาหมดแล้วนะคะ โซนที่น่าจะอุณหภูมิต่ำที่สุดก็อยู่แถวอมก๋อยค่ะ 20 องศา นี่คือเวลาเที่ยงคืนนะคะ ของวันจันทร์เข้าสู่วันอังคารค่ะ อุตรดิตถ์ 29 พิษณุโลก 28 นครสวรรค์ 29 ก็ยังถือว่าร้อนอยู่นะคะ ไม่มีแอดมินจะดูว่าจะมีแถวไหนที่ยังเกิน 30 อยู่บ้าง ณ เวลาเที่ยงคืนแล้ว ไม่น่าจะมีนะคะ สูงสุดคือ 29 นะคะ ลำนาราย 29 วงเวียนสระแก้ว 30 เจอแล้วค่ะ วงเวียนสระแก้ว 30 องศานะคะ อยุธยา 29 เกือบๆไป นครสวรรค์ก็ยัง 29 นะคะ นี่ขนาดเที่ยงคืนแล้ว โอเคค่ะ ก็จบสำหรับคลิปพยากรณ์อากาศ ซึ่งเป็นการพยากรณ์อุณหภูมินะคะ คลิปนี้สำหรับวันที่ 8 ถึง 9 มีนาคม 63 นี้นะคะ แต่ถ้าใครที่อยากจะหนีอากาศร้อนนะคะ แนะนำขึ้นไปแถวขั้วโลกเหนือนะคะ -3 -7 องศา -12 องศานะคะ อาจจะสบายกว่านะคะ ไปอยู่แถวนั้น <laughs> ล้อเล่นนะคะ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องชาวบ้านตาดำๆไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยววันต่อไปจะมีการพยากรณ์อากาศอีกนะคะ ถ้าใครชอบแนวพยากรณ์อากาศแบบนี้ ฝากช่องชาวบ้านตาดำๆไว้ด้วยนะคะ นอกจากจะมีคลิปพยากรณ์อากาศแล้วนะคะ ก็ยังมีคลิปข่าวสาระความรู้นะคะ เกี่ยวกับเกษตรกรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชาวสวนยาง ชาวสวนปาล์ม ชาวนา ชาวไร่นะคะ ข่าวความช่วยเหลือต่างๆ สามารถกดติดตามไว้ได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามคลิปในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ